อบจ นั้นเป็นของเราก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ
การส่งเสริมกีฬาขั้นพื้นฐานสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพ ตลอดจนการสร้างและการพัฒนานักกีฬาให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันสูงขึ้น เป็นหนึ่งในนโยบายด้านกีฬา การพัฒนาและส่งเสริมกีฬาอย่างยั่งยืน ภายใต้การบริหารงานของนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ซึ่งอาจจะนำไปสู่เมืองกีฬาและสุขภาพดีที่ยั่งยืน การส่งเสริมให้จังหวัดชลบุรี เป็นเมืองที่เป็นเมืองกีฬาหรือ Sport City ระดับแนวหน้าของประเทศ ดังคำกล่าวที่ว่า เมืองชล คนกีฬา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ได้มีการจัดรายการแข่งขันกีฬาขั้นพื้นฐานมาอย่างต่อเนื่อง และการแข่งขันว่ายน้ำ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี Championship เป็นรายการแข่งขันที่จัดมาเป็นครั้งที่ หก จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สระว่ายน้ำ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดการแข่งขันร่วมกับสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชลบุรี และสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดชลบุรี เพื่อสนับสนุนให้เยาวชน และประชาชนในจังหวัดชลบุรี ได้แสดงออกถึงความสามารถด้านกีฬาว่ายน้ำ พร้อมกับยกระดับมาตรฐานกีฬาว่ายน้ำในท้องถิ่นให้สูงขึ้น และเป็นการพัฒนาทักษะกีฬาว่ายน้ำให้เป็นที่แพร่หลาย ให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รวมทั้งเป็นการสร้างกิจกรรมด้านการกีฬาในทุกระดับ เพื่อเฟ้นหาและพัฒนานักกีฬาว่ายน้ำที่มีความสามารถเป็นเลิศ ตลอดจนเป็นการพัฒนาบุคลากรการกีฬาอย่างเป็นระบบและมีมาตรฐานสากล และยังเป็นการส่งเสริมให้มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และห่างไกลจากสิ่งเสพติด และอบายมุขทั้งปวงอีกด้วยโดยมีนักกีฬาว่ายน้ำสนใจเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้กว่า ห้าร้อย คน โดยแบ่งการแข่งขันเป็น สิบ รุ่นอายุ ชาย หญิง ระหว่าง หกถึงสิบสี่ ปี และรุ่นประชาชนทั่วไป จำนวนทั้งสิ้น สิบสี่ ประเภท โดยสามารถติดตามผลการแข่งขันด้วยการสแกน คิว อาร์ Code
อบจ นั้นเป็นของเราก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียวรวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ